วันนี้ หนุ่มนาดงก็จะพามาดูวิธีการ อัดกรอบพระนะครับ อัดกรอบพระ อันไหนก็อันแบบยังก็พลาสติกเนี่ย
พระ
พลาสติก
กันน้ำนะ
กันน้ำครับ จากช่างผู้ชำนาญงาน มากว่า 20 ปี
แม่นบ่เนาะ
ช่างลงมาจากกรุงเทพสิช่าง
ลงมาจากภู
อ๋อลงมาจากกรุงเทพครับ มา ทำ ที่บ้านนอกให้ราคาทำราคาถูกๆเลยครับ เอาราคาถูกๆถ้ากรุงเทพเท่าไหร่ช่าง องค์ละ100
องค์ละ100 200
นี่มันทำอยู่ในบ้านองค์ละ70เนาะ80เนาะ แล้วแต่รุ่นใหญ่รุ่นน้อยเนาะเรื่องใดถ้า ช่าง ช่างก็ชมพระไปน้ำครับ เต้าหลวงปู่หมุน หลวงปู่หมุนก็ดังนะ พระช่างกำลังเบิ่งแบบ พระกิ่งแล้วนะ
พระกิ่งครับ
นี่ป่ะกิ่งป่ะ
นี่ครับ องค์นี้พระเก๊
อ๋อ บ่ดังกิ่งติ
เนี่ย แล้วพอมาฟังนี่ดู
อ๋ออันนี้ลื่นก่อนนะ
เนี่ย
อ๋อ
นี่แท้กิ่งแบบเดียวกันแต่องค์นี้แท้องค์นี้กิ่ง
โอ้ดูพระ แท้เก้ออกเป็นอีก <laughs> อ๋อ
เอาเจ้าก็เขย่าเองก็ได้เราฟังเองก็ได้ลองมันดู
โอ้องค์นี้หลังแก๊กแก๊กแก๊กเนาะ โอ้นี่งี้งี้ มาอีกหน่อยนึง
กิ่งคือกันแท้แต่องค์นี้เก๊องค์นี้แท้ อันนี้ขอนแก่นอันนี้หนองบัวลำพู กิ่งประจำจังหวัด
พระกิ่ง
ประจำจังหวัด มีหมด76จังหวัด
อ๋อ
ก็ออกที่จังหวัดไหนก็ต่อจังหวัดนั้นนะ
อะไรเดี๋ยวที่หน่อยแท้
ฟัง
พระดังมาเอาหน่อยแล้ว ละองค์เป็นหมื่นเป็นแสนมั้ย วัดสุทัศน์
เจ้าจะบอกก็จะสั่งให้
บ่ ท่านเอาดอกไก่สั่งอันนั้นมือเดี๋ยวของมาท่านไม้น่ะ
พระแท้เด้
เจ้า พระแท้ก็แม่น พระบึดพระเผาซั่นเนาะเนี่ย <laughs> ว่าแต่มักก้อยอ่ะ 300
ไม่ทันเลย
เอาจองละ
หมายเลข 2 ตัวนะครับ หมายเลข 2 ตัวนะครับ หมายเลขต่ำๆเลยนะครับ เนื้อฝาบาตรไม่ตัดปีกหลวงปู่
มีสร้อยด้วย
ออกวัดสี่แยกเจริญพรนะครับ ออกวัดสี่แยกเจริญพร เหลืออยู่แค่สองตัวแล้วนะครับ มีอยู่ 50-60 ตัว ขายตัว 300 350 นะครับ วันนี้เหลืออยู่สองตัว เอาไปเลยนะครับ 300 บาท 300 บาท 300 บาท สองตัว 300 บาท ใครปิดปิดได้เลยนะครับ ปิดปิดได้เลย
ปีเถาะปีกระต่ายใช่ไหม
ปีเถาะปีกระต่าย ต้องไปเอา อยู่นอกเลย
ไม่เป็นไร แคปอันนี้ไปก่อนได้ไหม
ปิดมา เต่าสองของพี่เบิร์ด พี่เบิร์ดบอกว่าของถูกอ่ะ ชอบอยู่แล้ว ปิดไปถูกนี่เลขต่ำๆอีก เหลือแค่สองตัว คราวนั้นก็ผมก็ขายอยู่ 350 400 อ่ะ เอาไปของพี่เบิร์ด
พี่สุริยา ปิดปีเถาะหนึ่ง เดี๋ยวหนูไปหยิบของให้นะ อันนี้
บ่ตอบคอมเมนต์ข้อยเลยว่ะ
อันนี้ปีมะโรงกับปีเถาะนะ
บ่ยอมตอบคอมเมนต์ข้อยว่ะ
จองอ่ะ พี่จองอ่ะ
บ่ตอบคอมเมนต์ที่ข้อยถามเข้าไปว่า
หลวงพ่อคูณเหรอ หลวงพ่อคูณก็จะมี
ตอบแล้ว
หลวงพ่อคูณก็จะมีเหรียญนะครับ เหรียญปี 62 นะครับ เหรียญ